หมิงหมิงมาแล้วจ้า
แย่แล้วป๊าป๊าพี่หมิง เมื่อกี้อ่ะแม่เดินตามหลังหมิงหมิงกับป๊าป๊ามา แม่ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะป๊าคุบขับคุบขับคุบขับจริงๆ เสียงเหมือนมือผีเลยอ่ะป๊า
เฮ้ย
จริงๆ
มือผี
แม่ได้ยินแบบนั้นจริงๆอ่ะหมิงหมิงอ่ะได้ยินเหมือนกันกับแม่หรือเปล่า
ได้ยิน
ได้ยินใช่ไหม
แม่ถ้างั้นเราไปแอบกันดีกว่า
ไปป๊าป๊าพี่หมิงเราไปแอบกันก่อนดีกว่าไปป๊า ป๊าป๊า
ว่าไงแม่
แย่แล้วเนี่ยข้างนี้เนี่ยอยู่ข้างเนี้ยแม่ก็เจอมือผีเหมือนกันพี่หมิงถ้างั้นน่ะเราอ่ะต้องไปหาที่แอบใหม่แล้วป๊าพี่หมิงถ้างั้นหมิงหมิงอ่ะคิดออกหรือยังว่าหมิงหมิงอ่ะจะไปแอบที่ไหนดีอ่ะลูก
ตรงโซนตุ๊กตา
ตรงโซนตุ๊กตา
หรือว่าก็ โซนของเล่น
ไหน โอเคถ้างั้นอ่ะไหนได้ที่หรือยัง ตรงไหนอ่ะ อันนี้มันก็เป็นโซนของเล่นทั้งนั้นเลยนะพี่หมิง เอ้ยพี่หมิง แม่ได้ยินเสียงอีกแล้ว แม่ได้ยินเสียงเดินมาอีกแล้วเอ้ย
ยังไง
พี่หมิงอยู่นู่นไง ตอนนี้เขากำลังเดินมาหาเราเลยอ่ะพี่หมิง
เงียบเงียบเงียบไปหลบที่อื่นดีกว่า ตรงเนี้ยมันน่ากลัวดูดิเขากำลังเดินมาเลยแม่เร็ว
ไปเร็วพี่หมิงถ้างั้นเราไปแอบที่อื่นกันก่อนดีกว่า ไปเร็วตอนนี้เขากำลังเดินตามหลังเรามาใหญ่เลยอ่ะพี่หมิง ว่าแต่ว่ามือผีอ่ะเขาตามเรามาทุกทีเลยเนาะป๊า
ใช่
เวลาเรามาในห้างอ่ะตามเรามาตลอดเลยอ่ะ
มันน่ากลัวมากเลยนะแม่
ใช่
ทำยังไงดีอะ
ถ้างั้นอ่ะหรือว่าเราต้องไปแอบที่อื่นอ่ะป๊าสงสัยแถวนี้มันจะไม่ปลอดภัยแล้วแหละ
แล้วเราจะไปแอบที่ไหนอะแม่
โอเคไหม แม่คิดออกแล้วป๊ามันจะมีอยู่ข้างในโลตัสไงป๊ามันมีที่แอบเยอะมากเลยนะแม่ว่ามือผีอ่ะเขาคงจะหาเราไม่เจอแน่นอนเนาะพี่หมิงใช่ไหมถ้างั้นน่ะไปพี่หมิงเราเข้าไปข้างในโลตัสกันก่อนดีกว่าไปเร็ว แย่แล้วอ่ะป๊าป๊ามือผียังตามเรามาอยู่เลยอ่ะ
เร็วๆแม่เร็วๆรีบไปกันเถอะ แม่ดูพี่หมิงมาเจอเกมตัวนี้ด้วย
เฮ้ย
ก็มัวแต่เล่นอยู่แต่ว่า
มันมาแล้ว
มันมาแล้ว เราก็มัวแต่เล่นอยู่
มือป้าดูสิมือผีมันกระโดดตามกับกระยานเลย
ถ้างั้นน่ะเราไปหาที่แอบกันดีกว่าพี่หมิงไปเลย
หรือว่าเราจะวางกลับบ้าน
เฮ้ยจริงพี่หมิง แม่ก็นึกไม่ถึงเลยว่าพี่หมิงจะพูดคำนี้ ถ้างั้นน่ะ แม่ว่าพี่หมิงกับป๊าป๊าพากันวับกลับบ้านกันก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้มือผีมันยังตามเราอยู่เลยป๊า ถ้างั้นน่ะ เราวับกลับบ้านเลยดีกว่า
เฮ้ย พี่หมิง เรากลับมาแล้วแต่ว่าเฮ้ยชุดเราก็เปลี่ยนไปด้วย แปลว่า ไปอาบน้ำกันก่อนดีกว่าไปเร็ว
อย่าลืมกดติดตามช่อง AmingmingTV นะคะไว้ไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ด้วยค่ะนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยค่ะปุยปุย